ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดอบรมปฏิบัติการ โครงการพัฒนาจิต สติรู้ตัว ปัญญารู้คิด สำหรับผู้บริหารรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 4-6 มิถุนายน 2565 ณ วัดใหม่ศรีร่มเย็น อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด เพื่อให้ตระหนักรู้ถึงการสร้างจิตสำนึก ให้มีคุณธรรม จริยธรรม และปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งมีการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ วัฒนธรรม ค่านิยม ด้วยการมีจิตสำนึกที่ดีในการปฏิบัติงาน สามารถนำหลักธรรมและแนวคิดที่ได้รับจากการฟังบรรยายธรรม และเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการบริหารที่เป็นเลิศ สามารถประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา จึงได้จัดทำโครงการ สติรู้ตัว ปัญญารู้คิด สู่การบริหารสถานศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ในวันที่ 15 มิถุนายน 2565 โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน เจ้าอาวาสวัดใหม่ศรีร่มเย็น อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย เป็นวิทยากรบรรยายธรรมะ หัวข้อ แสงสว่างตรงกลางใจ มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 145 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดจำนวน 112 คน และบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 33 คน
ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ได้น้อมนำเอาพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติสอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามกรอบแนวคิดที่ส่งเสริมให้ผู้บริหาร คณะครูและผู้เรียน มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี กระผมเห็นเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้นำมาต่อยอดพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด ด้วยการ มีหลักธรรม สามารถนำมาใช้ในการบริหารงาน อีกทั้งป้องกันปัญหาการทุจริต มีความโปร่งใสในการบริหาร สามารถตรวจสอบได้ รวมถึงส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม ให้เกิดความยั่งยืน สู่ความเป็นเลิศ ภายใต้โครงการสติรู้ตัว ปัญญารู้คิด สู่การบริหารสถานศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ
ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาจิต สติรู้ตัวปัญญารู้คิดสำหรับผู้บริหารรุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 4-6 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา กระผมในฐานะผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนั้นนะครับ ได้นำหลักธรรมต่างๆ ที่ได้ศึกษาจากพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโน เจ้าอาวาสวัดใหม่ศรีร่มเย็นอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ได้นำหลักธรรมของพระอาจารย์ นะครับ มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต มาเป็นแนวทางในการพัฒนางานนะครับ นอกจากนี้ผมได้เสนอโครงการนะครับ ต่อท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ท่านปิยพงษ์ผลาจันทร์ท่านได้เห็นความสำคัญ และอนุมัติให้จัดโครงการสติรู้ตัวปัญญารู้คิด สู่การบริหารศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับ ได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับ ผู้บริหารศึกษาได้ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ ความร่วมมือในการเข้ารับการอบรมครบ 100% นะครับทำให้ผู้บริหารศึกษาเนี่ยได้พัฒนาจิต ได้พัฒนาหลักธรรม แล้วก็นำหลักธรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษาให้มีความเป็นเลิศในอนาคต
จากที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ ได้นำความรู้ไปต่อยอดพัฒนาโรงเรียนวิถีพุทธ ซึ่งโรงเรียนวัดทรงธรรมเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 11 นอกจากนั้นนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาอัตลักษณ์ของโรงเรียนวิถีพุทธ และการบริหารจัดการในสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามหลักคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนนั้นมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรของสถานศึกษา สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่น
จากการเข้าร่วมโครงการนี้แล้วนะคะ ทางผู้บริหารก็ได้นำขยายผลลงสู่ครูและนักเรียนนะคะ ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนก็คือโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน เรียนดีมีคุณธรรม โดยการนำไปบูรณาการต่อยอดเข้ากับหลักสูตรต้านทุจริต โดยที่โรงเรียนจะทำเป็นหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม โดยการบูรณาการโครงงานคุณธรรม ร่วมกับหลักสูตรต้านทุจริตนะคะ ส่งผลให้นะคะนักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และยังมีคุณลักษณะเพิ่มเติม 5 ประการของหลักสูตรต้านทุจริตค่ะ